จากร่างกายของผู้คนที่มารักษา เขียน เขียนเมื่อวันที่ สี่ เดือนสาม หกหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาศูนย์หนึ่งนาที หนึ่งพันคำ พยาธรรมิกราช ท่านทั้งหลายจงพิจารณาเถิด การเกิดของมนุษย์ยาวนานนัก ท่านทั้งหลาย ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนเวียนเปลี่ยนกันไป ยากที่จะสามารถอธิบายการเกิดของสิ่งมีชีวิตได้ ท่านทั้งหลายจงพิจารณาเถิด การเกิดของมนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตตั้งแต่เล็กจนใหญ่ และตั้งแต่ใหญ่จนหานับค่าไม่ได้ ไม่สามารถอธิบายเผ่าพันธุ์ อธิบายการกำเนิดของสิ่งเหล่านี้สิ่งมีชีวิตได้ ท่านทั้งหลายนะ หนึ่งดวงจิตดวงวิญญาณนั่นจะไปรับใช้กรรมในทุกภพทุกชาติ ทุกสิ่งที่ได้ทำไว้นั่นคือกฎแห่งกรรม จะเป็นตัวกำหนด จะเป็นตัวนำพา จะเป็นตัวชักนำให้เกิดเรื่องราวต่างๆในชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั้น ท่านทั้งหลายการเกิดของมนุษย์จึงไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีประมาณ ไม่สามารถอธิบายได้ นี่คือบ่วงของการเกิดของกฎแห่งกรรม ท่านทั้งหลายจงพิจารณาเถิด มนุษย์นั้น ถือเป็นผู้ประเสริฐดีแล้ว นั่นจึงสมควรที่จะตื่นธรรมด้วยปัญญา ท่านทั้งหลาย คำว่าชาติสุดท้ายนั้นจะมีกี่คนที่จะเข้าใจถึงข้อนี้ได้ ท่านทั้งหลายจงพิจารณาเถิด โลกจิตวิญญาณของการเกิดมีมากมายนัก แต่จะมีใครเข้าถึงจิตวิญญาณของการเกิดนั้นน้อยนัก แต่จะมีสักกี่คนที่จะเข้าใจและตระหนักถึงโลกจิตวิญญาณนี้ได้ เปรียบดังการหยิบเม็ดทรายหนึ่งหยิบมือ นี่คือการเกิดที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ และท่านทั้งหลายจงพิจารณาเถิด บนผืนโลกใบนี้แผ่นดินที่เหลือ บนโลกใบนี้นั้น นี่คือดวงจิตดวงวิญญาณที่เป็นดวงจิตที่ไม่ได้เกิด ท่านทั้งหลายจงพิจารณาเถิด ผู้จะเข้าใจถ่องแท้ของการเกิดนั้น คือองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะสามารถอธิบายได้ แต่ท่านทั้งหลาย จงพิจารณา เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยากที่เข้าใจของมนุษย์ทั้งหลาย แต่จะมีเหตุผลอันใดเล่า ที่จะต้องอธิบายเรื่องการกำเนิดนั้น เป็นเพราะสิ่งใดเล่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ถึงไม่อยากที่จะเขียนหรือเล่าไว้ นั่นก็เป็นเพราะมันไม่มีประโยชน์อันใด แก่มนุษย์โลกทั้งหลาย เพราะการอธิบายการกำเนิดนั่นไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีที่จะประมาณได้ ท่านทั้งหลายจงพิจารณาเถิด ดังนั้น ท่านทั้งหลายสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ในการจำ นี่คือเหตุผลของผู้ที่จะเป็นบุคคลที่จะเจริญทางธรรมสูงขึ้น นั่นก็แปลว่าความทรงจำที่เป็นกิเลสทางโลกจะลดน้อยลง ท่านทั้งหลายยิ่งท่านทั้งหลายมีความเจริญทางธรรมมากขึ้น เท่าไหร่ ความเสื่อมทางด้านกิเลสโลกก็ย่อมเสื่อมลงเป็นธรรมดา นั่นถือว่าเป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจ ของการมีข้อมูลทางธรรมจะเจริญขึ้นด้วยศีล ด้วยความบริสุทธิ์ขึ้น ความเมตตากรุณา ความรักที่มีที่เจริญขึ้นเรื่อยๆเป็นตบะบารมี ก็จะมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับ จิตวิญญาณก็จะมีความเหลือความเป็นมนุษย์น้อยลง แต่จิตวิญญาณทั้งหลายจะเป็นทิพย์เป็นเทพ เป็นเทวดาเดินดินมากขึ้น ท่านทั้งหลายจงพิจารณาเถิด ยิ่งเจริญทางธรรมขาว ความบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ กิเลสรักโลภโกรธหลงของจิตใจนั้นก็ย่อมลดลงตามไปเท่านั้น ท่านทั้งหลายเหล่าเทพเทวดาอาสาที่ลงมาต่อภพต่อชาตินี้ ท่านปรารถนายุคหน้านั่นคือยุคพระศรีอริยเมตไตร ท่านปรารถนาไม่เวียนว่ายตายเกิด ท่านปรารถนาอยู่ในเมืองทิพย์เรียกแดนธรรมสุขาวดี ท่านปรารถนาหลุดพ้นจากวัฏฏะอันน่าสงสารนี้ นี่คือสิ่งที่ท่านทั้งหลายปรารถนาการลงมาต่อภพต่อชาติ แผนการสวรรค์จึงเกิดขึ้น จงจำไว้ท่านทั้งหลายสามทางเท่านั้น หนึ่งคือศีลห้าต้องบริสุทธิ์งาม สองพรหมวิหารสี่ต้องเต็ม สามรักโลภโกรธหลงเบาบาง ท่านทั้งหลายแผนการสวรรค์ไม่มีใครจะหนีพ้น หรือฝืนกฎข้อนี้ได้ และเมื่อเหล่าเทพเทวดาอาสาที่ลงมาเป็นมนุษย์สร้างตบะบารมีชาติสุดท้ายนั้น หากไม่ทำตามแผนสวรรค์ ก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตอย่างสะดวกเรียบง่าย กฎแห่งกรรมก็ทำงานเรื่อยไป นั่นหมายความว่าเหล่าเทพเทวดาอาสาท่านจะไม่ผ่านบทการทดสอบทางจิตวิญญาณขั้นสูง นั่นก็คือทางธรรม จงจำไว้ห้าล้านดวงจิตมาเป็นมนุษย์ ที่ปรารถนาหลุดพ้นก็จะหลุดตะแกรงไปนั่น ห้าล้านดวงจิตที่ลงมาเป็นมนุษย์ที่ผ่านบทการทดสอบนั้นนะ สามล้านที่ขึ้นมาจากนรก สองล้านที่ลงมาจากเหล่าเทพเทวดา กฎแห่งนี้เป็นกฎของสวรรค์ที่ลงมาแก้ไข เป็นเหมือนเสมือนฐานทัพของสวรรค์นั่นเอง ผู้คน ทั้งหลายก็จะได้มาแก้ไขวิบากกรรมของตนเอง ซึ่งบททดสอบทั้งหลายนั้นนะเพื่อการสร้างตบะบารมีชาติสุดท้ายตามกฎของสวรรค์ เมื่อท่านทั้งหลายได้พบเจออาจารย์และน้องหญิงที่แดนธรรมสุขาวดี และต้องทำภารกิจ จนหมดอายุขัย ยุคนี้ท่านทั้งหลาย ไม่มีใครสามารถผ่านบททดสอบไปได้ หากท่านทั้งหลายไม่ทำด้วยตนเอง และนี่คือกฎสวรรค์จงจำไว้ให้ดี
สาธุ